คลิปนี้เราจะพูดถึงรถที่ติดแก๊สและทำประกันคำถามคือรถติดแก๊สทำประกันแล้วเขาคุ้มครองเราอย่างไรนะครับ มีประมาณ2กรณีนะครับ กรณีแรก เราทำประกันรถเราติดแก๊สใช่ไหมครับ แล้วแจ้งทำประกัน แล้วก็แจ้งบริษัทว่ารถเราเนี่ยติดแก๊สด้วย อย่างนี้บริษัทประกันก็จะแจ้งไว้ในกรมธรรม์นะครับว่ารถเรา มีอุปกรณ์เสริมก็คือระบบแก๊สนั่นเอง เวลาเกิดเหตุขึ้นมา เราจะเคลมได้ทุกอย่าง ตั้งแต่สายแก๊ส หัวฉีด หม้อต้มจนถึงถังแก๊สเลยนะครับ แต่กลับกันหากรถเราติดแก๊สแล้วเราไปทำประกัน โดยที่ไม่ได้แจ้งบริษัทประกันว่ารถเราติดแก๊สอย่างนี้นะครับ เวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยหากรถเราเป็นฝ่ายถูกหน้าที่เราเองนะครับ ที่จะต้องไปเรียกร้องค่าเสียหายเอาจาก คู่กรณี และถ้ายิ่งเราเป็นฝ่ายผิดอันนี้ยิ่งเลวร้ายเลยครับ เราไม่สามารถเรียกร้องจากคู่กรณีได้เพราะเราผิดใช่ไหมครับ แล้วบริษัทประกันก็จะไม่มาเรียกร้องให้เราด้วย เพราะเราไม่ได้แจ้งเขาตั้งแต่แรกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นหากรถเราติดแก๊ส แนะนำว่าเราต้องแจ้งบริษัทประกันเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังครับ